ก่อนที่จะออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอานาปานสติสมาธิแบบง่ายๆที่ไม่ค่อยมีคนพูดทำไมถึงไม่มีคนพูดเท่าไหร่เพราะมันหาคนที่จะเข้าถึงสภาวะตัวนี้น้อยมากแล้วก็ย่อลงมาให้เราปฏิบัติได้ง่ายนี่หายากมาก หลวงตาท่านจะ ศึกษารายละเอียดสี่ห้าปีสิ่งไหนที่มันพิสดารท่านก็จะย่อลงมา เพราะคนส่วนมากจะเล่าแต่เรื่องพิสดาร ดูให้มันลึกลับไว้ก่อนดูให้มันสลับซับซ้อนไว้ก่อนแต่หลวงตาท่านไม่หวงองค์ความรู้ไง ทำยังไงท่านเล็งเห็นประโยชน์แล้วว่าทำยังไงคนที่ ปฏิบัตินิสัยวาสนาที่เหมือนกันกับหลวงตาเนี่ยมันมีอยู่ ในยุคปัจจุบันนี้ ท่านก็เลยไปย่อธรรมะที่พิสดารเนี่ยลงมา ให้มันกระชับแล้วก็สามารถเข้าใจได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้น ท่านไม่หวงองค์ความรู้ท่านไม่หวงไตพูดง่ายๆท่านแง้มไตออกมาให้หมดเลย คำพูดที่มันกินใจเรามา คือลึกซึ้งมากคือคำว่าสับกระเดาใหญ่ นี่แหละที่เราจำอยู่ตลอด เราจับเอาแค่คำเดียวเท่านั้นนะหลักในการปฏิบัติใหม่ๆหลวงตาท่านบอกว่ามึงจะไปไล่ดับหลอดไฟทำไมร้อยหลอดพันหลอดมึงจะเสียเวลาไหมอย่างเงี้ยท่านเทียบเคียงให้ฟังที่เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนมากแล้วก็ปฏิบัติตามได้ง่ายด้วยจำเป็นไหมที่จะต้องไปรู้ชื่อธรรมะอย่างเงี้ยท่านก็พูด หลวงตาก็เคยศึกษาไตรปิฎกมาซื้อมาอ่านนู่นมันก็ยังดับทุกข์ให้ตัวเองไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยท่านเทียบเคียงให้ฟัง ท่านก็พูดให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยเออมันก็จริงที่หลวงตาท่านว่านี่ว่า ทำไมเราไม่สับขัดเอาใหญ่นี่ เป็นคำที่กินใจเรามากเลยคำนี้ ซึ่งมันก็ง่ายด้วยบัดวิธีสับคัดเอาใหญ่ทำยังไงนะ ไม่ต้องไปรู้ชื่อธรรมะไม่ต้องไปไล่ขั้นตอนมาเลยว่าหนึ่งสองสามสี่มันจะเป็นยังไงแค่ดูลมแบบโง่ๆคือให้แยกออกมาจากความคิดเท่านั้นคำว่าสับคัดเอาใหญ่ วิธีแยกออกจากความคิดคืออะไรดูลม เอาความรู้สึกนี้แนบกับลมเข้าลมออกนี่แยกออกมาจากความคิดแล้ว ถึงแม้เราคิดร้อยเรื่องพันเรื่องมันก็เรื่องของมัน นี่แหละคำว่าดับหลอดไฟหลายๆหลอดก็คือสับคัดเอาใหญ่ ไม่ใช่ว่าไปไล่ดับทีละหลอดไปคิดเรื่องนี้แล้วก็จะไปดับเรื่องนี้ถ้ายังคิดอยู่มันดับไม่ได้หรอก แยกออกมาจากความคิดเท่านั้นเองการปรุงแต่งก็ไม่เกิดแน่เลยเรียกว่าดับอุปทาน ในชั่วขณะนั้นแต่ถ้าเรา ทิ้งลมปั๊บไปคิดปั๊บเนี่ยอุปทานเกิดขึ้นมาทันทีเลย นี่มันง่ายไหมล่ะชัดเจนไหมล่ะหลวงตาท่าน ศึกษาเรียนรู้รายละเอียดพวกนี้เพื่อเพื่อที่จะนำคำพูดง่ายๆมาสอนพวกเรา มันไม่มีนะ ในยุคนี้นะไม่มีนะคนที่พูดแล้วเข้าใจง่ายขนาดนี้นะ เราก็ เข้าใจเห็นตามเลยบัดเออเราจะดูลมแบบโง่ๆตำรับตำราเราจะวางไว้ก่อน ก็คือมีหน้าที่ดูลมเท่านั้นแหละยืนเดินนั่งนอน มันก็จะแยกออกมาจากความคิดก็จะเป็นมันคิดไม่ใช่เราคิดเห็นไหมเท่านี้มันก็ง่ายแล้ว อย่าไปคิดให้มันสลับซับซ้อนอย่าไปหาเงื่อนหาขั้นตอนอย่างนู้นอย่างนี้ส่วนรายละเอียดเทคนิคเกี่ยวกับลมเราไปหากันเอาเองนี่เห็นไหมล่ะง่ายไหม ขอให้เราตั้งใจทำเท่านั้นเองคำว่าพระอริยะมันเอาภายในชาตินี้ก็ได้เลย เพียงแต่เราไม่ทำเฉยๆนะ วิธีการก็ง่ายนิดเดียวเพียงแต่เราไม่ทำคิดว่ามันง่าย ต้องไปหาขั้นตอนที่มันสลับซับซ้อนให้มันดูพิสดารน่ะนะ พยายามไป คิดค้นสูตรอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาทั้งๆที่สูตรที่ พระพุทธองค์พระองค์สอนนี่ง่ายนิดเดียวแค่มานั่งดูลมหายใจเข้าหายใจออก ยืนเดินนั่งนอนอย่างเงี้ย เท่านี้เองมันก็จะตัดกระแสระบบปฏิจจสมุปบาทลงทันทีเลยถ้าดูได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมันก็จะตัด ตัดภพตัดชาติสั้นลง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 เท่านั้นเอง